แล้วแต่ว่านะครับ แล้วแต่
อยู่บนฐานนะครับ ทีมงานพรหมลิขิตนะครับผม บั้งแรกของปีของฤดูกาลนะครับ ผลงานสิเป็นจังใดก็โปรดติดตามนะครับ อีกสักครู่นะครับผม ได้ลุ้นกันแน่นอน พรหมลิขิตครับ โอ้ จะออกจากต้องนะครับท่าน โอ้ ที่นี่เลยนะครับ พรหมลิขิต เข้าเมฆอิงติ่งนะครับผม
อ้าว เสียงยังไม่มีนะครับ เห็นตำกันนะครับ มีเสียงกำลังในเมฆนะครับพี่น้อง
เกี่ยวว่า อ้าว ออกมาแล้วนะครับนั่น ออกมาแล้ว อยู่ข้างๆ เมฆนะครับ ขอโจ้ ขอสู้ดีมากๆ โยกเบรก
ในตำแหน่งที่สูง
วางหางเรียบร้อยนะครับ ลากหางขึ้นไปวางในตำแหน่งที่สูงนะครับผม
นี่
นะครับผม รอฟังเวลาสุดท้ายนะครับ สำหรับพรหมลิขิตนะครับผม
เลข 15 วิ 300 จะผ่านแล้ว เลข 15 นี่น่าจะหวานเจี๊ยบนะครับ
เฮ้ย แฮงต่ำแฮง
บ่ใช่ปัญหานะครับสำหรับเลขหมวก แต่ว่าน่าเสียดายนะครับ บั้งไฟมัน เขาดัน 200 วิยังบ่ทันได้หมด ราคาสร้าง 90 15 วินะครับผม อ้าว 320 ผ่านไป
ตามลงมา ตึง
ตึง
325
325 นะครับ สำหรับพรหมลิขิตนะครับ โอ้